เมื่อราชาอสูรผู้มี10เศียรเผชิญหน้ากับวานรขาวผู้ภักดี นี่คือศึกสะเทือนฟ้า แผ่นดินยังต้องสั่นไหว ในนครลงกาทศกัณฐ์ปรากฏบนบัลลังก์มังกร แผ่เงาเศียร10กร20โอหัง ดังเทพอสูรเหนือฟ้า แต่แล้วหนุมานกระโจนลงจากอรุณรุ่ง ขนขาวเปล่งทองศรัทธาแรงกล้า ในมือกำกระบองเตรียมท้าทายพลังอสูร ทั้งสองยืนประจันหน้า ก่อนเสียงปะทะแรกดังก้อง กระบองทองฟาดใส่โล่เพลิง แสงทองแตกประกาย ตัดกับไฟดำสถานปัตภี ทศกัณฐ์สำแดงฤทธิ์เศียร10เงาใหญ่โอบสนามรบ ศรเพลิงทะลวงฟากฟ้า ราวจะแผดเผาสวรรค์ แต่หนุมานสวนกลับ ขยายกายใหญ่เท่าภูผา หองทองฟาดล้มกองทัพมารนับหมื่น ทั้งคู่ปะทะกลางอากาศ กระบองทองปะทะศรเพลิง เกิดแสงระเบิดกลางฟ้า โลกสว่างวาบด้วยทองและเขียวเพลิง และในที่สุด ศรพรหมาสตร์จากพระราม ทะลวงเงายักษ์ เศียรแตกกึกก้อง ทศกัณฐ์ล้มลงแตกสลายเป็นเถ้าควัน สนามรบสงัด หนุมานคุกเข่าบังคมพระราม ขนขาวเปล่งทองกลางแสงอรุณ นี่คือชัยชนะของธรรมะเหนืออธรรม และคือคำสาบานแห่งความภักดีนิรันดร์